สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์กับวันนี้ศุกร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงนี้ก็หลายท่านก็เริ่มขายน้ำอ้อยสดกันอย่างจริงจังแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตามตลาดนัดหรือว่าข้างทางนะครับ ช่วงนี้ก็ตลาดบางแห่งก็สามารถเปิด ขายได้ตามปกติแล้วนะครับ วันนี้ก็จะนำทุกท่านไป เยี่ยมชมดูสวนอ้อยนะครับ ของเราก็ตอนนี้ก็พร้อมที่จะเปิด จำหน่ายลำอ้อยสำหรับผู้ที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ไม่ไกลมากก็สามารถมาซื้อ ลำอ้อยได้นะครับ ในกิโลละ ห้า บาท ตลอดทั้งปีนะครับ เรามีอ้อยไว้จำหน่าย สี่ถึงห้า ไร่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมแล้วก็เปรียบเทียบ สีของน้ำอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ กับศรีสำโรงหนึ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา คั้นให้ชมนะครับว่าสีความหวาน เทคนิคต่างๆในการคั้น เป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในคลิปกันเลยครับผม ครับ ตรงนี้ก็เป็นอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ และก็มีศรีสำโรงหนึ่ง ปนด้วย แถวหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นสุพรรณบุรี ห้าสิบ อายุก็ สิบเอ็ด เดือนจะ สิบสอง เดือนแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ ตัดขายแล้วก็คั้นไปด้วยนะครับ ส่วนหนึ่ง นี่ครับ ตัด คั้นขายไป ตรงนี้ก็ประมาณไร่กว่าๆนะครับ แล้วเรามีตรงนี้เป็นอ้อยตอแรกนะครับ อีก ตรงที่หนึ่งจะไม่ได้ไปถ่ายครับ เป็นอ้อยตอสอง อ่า นี่ก็เป็นศรีสำโรงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลอง ตัดไปคั้นเปรียบเทียบ ความหวานแล้วก็สี ของน้ำอ้อยของแต่ละสายพันธุ์นะครับ อ้อยก็สูงประมาณ สาม เมตรนะครับ ตรงนี้ยาวก็ประมาณ เจ็ดแปดสิบ เมตรนะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ กำลังหาอ้อยที่จะไปคั้นน้ำหรือว่าทำพันธุ์นะครับ ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ หรือว่าศรีสำโรงหนึ่งนะครับ ตรงนี้แถวแรกจะเป็นศรีสำโรงหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็ ฝั่งนี้ก็ดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ใส่ ขี้ไก่ไป ก็ไม่สวยเท่าไหร่ครับผม ก็ขึ้นอยู่กับดินแล้วก็การบำรุงด้วยนะครับ นี่ก็ปลูกแบบอ้อยโรงงานครับ มีศรีสำโรงแถวเดียวนะครับ ที่เหลือก็เป็นสุพรรณบุรี ห้าสิบ ก็ ใครที่มีอ้อยตัวเองอยู่ถ้าหมดแล้วก็ สนใจก็ โทรติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับกิโลละห้าบาทตลอดทั้งปีนะครับ ไม่มีขึ้นไปกว่านี้นะครับ ท่านซื้อไปห้าบาทนะครับขายได้อย่างน้อยก็ ยี่สิบ บาทต่อกิโลนะครับนั่นนะครับจนถึงตรงนู้นนะครับผม ความยาวครับ หลังจากที่ตัดเสร็จแล้วนะครับนี่ใช้ ที่ตัดแบบ ท่อประปานะครับตัด นะครับอย่างละสองลำนะครับสุพรรณบุรีห้าสิบกับ ศรีสำโรง มาถึงขั้นตอนสำคัญในการรีด น้ำอ้อยสดนะครับ ก็เป็นการขูดผิวอ้อยนะครับ เราก็มีตัวช่วยนะครับสี่ใบมีดตัวนี้ ขูดง่ายนะครับออกเฉพาะผิวอ้อย ทำให้เรามีเวลาขายน้ำอ้อยสดมากขึ้นนะครับ ทุ่นเวลาในการปอกอ้อยนะครับ ไม่ว่าจะลำเล็กลำใหญ่นะครับเข้าได้หมดนะครับยืดหยุ่น ตามลำอ้อยของเรานะครับ เนี่ยครับนี่ก็เป็นอ้อย ศรีสำโรงหนึ่งนะครับลำใหญ่ลำไม่แตกนะครับข้อดีของเขาก็คือลำไม่แตกนะครับ ให้น้ำมากกว่าอ้อย สุพรรณบุรีห้าสิบผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ในปริมาณหนึ่งกิโลเท่ากันเครื่องรีดเครื่องเดียวกันนะครับ นี่ครับขั้นตอนสำคัญ ในการขายน้ำอ้อยสดก็คือการปอกนี่แหละครับ ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ นี่ครับเมื่อปอกเสร็จแล้วใช้เวลาประมาณ สิบนาทีครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทครับเราก็ต้องเอา นี่ครับ ที่แดงๆเราต้องเอาออกด้วยนะครับไม่งั้นมันจะทำให้น้ำอ้อยของเราเสียรสชาติเสียลูกค้าไปนะครับ แล้วก็ต้องเวลาเข้าเครื่องหีบนะครับตัดให้ปลายแหลมๆหน่อยนะครับหรือใครจะผ่าครึ่งก็ได้นะครับ ทำให้เครื่องรีดน้ำอ้อยเราไม่พังเร็วนะครับ ไม่ทำงานหนักจนเกินไปนะครับเรามา เริ่มหีบกันจาก อ้อยศรีสำโรงหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปดู ตอนที่รีดเสร็จเลยครับ หลังจากที่คั้นเสร็จแล้วนะครับ ชิมดูอ้อยที่ปลูกพร้อมกันนะครับก็สุพรรณบุรีห้าสิบก็จะ หวานสูงกว่านะครับส่วน ศรีสำโรงหนึ่งก็จะหวานนุ่มนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศที่ไม่ชอบหวานมากนะครับส่วนสุพรรณบุรีห้าสิบก็ ในความคิดผมก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้แรงงานต้องต้องการพลังงาน มากนะครับสำหรับความหวาน ขวดขวามือก็จะเป็นสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ ขวดซ้ายมือก็จะเป็นศรีสำโรงหนึ่งครับผม แล้วก็นี่ขวดนี้ก็ ผสมกันนะครับ ขวดที่อยู่ตรงกลางระหว่างสุพรรณบุรีห้าสิบกับศรีสำโรงหนึ่งครับผม